ก่อนกลับมาจากที่ทำงานก็ขาดไม่ได้ก็คือขนมจีนอบแห้งซาวน้ำปลาร้านะคะทุกคน บอกเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเมนูโปรดของน้องเงินมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ บอกเลยว่าขนมจีนอบแห้ง 1 ห่อ 50 กรัม 2 ห่อ 100 กรัมนะคะทุกคน ซื้อติดบ้านไว้ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าไม่เค็มไม่คาว รสชาติอร่อยเข้มข้น เน้นความสะอาดนะคะทุกคน อันนี้คือเช็ดเป็นที่เรียบร้อย สีสันจัดจ้านน่าทานไหมคะ ถ้าคนไหนสนใจสั่งได้เลยนะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินขนมจีนอบแห้งซาวน้ำปลาร้ากับน้องเงิน เพิ่งจะเลิกงานแล้วก็กลับมารีบมาอาบน้ำนะคะทุกคน โดนฝน ทุกคน พี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาร้าแซ่บนัวนะคะทุกคน อันนี้คนไหนอยากกินขนมจีนอบแห้งเส้นเล็กเหนียวนุ่มนะคะ ทุกคนก็สั่งได้เนาะ เดี๋ยวน้องเงินจิ้มที่หน้าโปรไฟล์เนาะ ในแฟนเพจเนาะ ในยูทูบนะคะ ทุกคนก็พิมพ์คำว่าสนใจไว้ เดี๋ยวน้องเงินเข้าไปตอบนะคะทุกคน อันนี้ปลาร้าแซ่บนัวนะคะทุกคน ไม่เค็มไม่คาวนะคะ แล้วก็เน้นความสะอาด ตำยำได้หมด ใส่แกงได้หมด เปิดใจลอง อร่อย ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่คอยติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเงินทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าคนไหนอยากกินขนมจีนเส้นเล็กเหนียวนุ่มยาวแบบนี้นะคะ ทุกคนก็สั่งได้เลย น้องเงินขายและส่งทุกวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ